ครับ วันนี้ยายเสิร์ชจะทำ ไอ้
ต้มจับฉ่าย
ต้ม ต้มจับฉ่ายนะ
ค่ะ
ใส่ตีนไก่ นี่ผัก
ใส่หมูใส่ตีนไก่
แล้วก็ใส่หมูด้วยนี่นี่หมู นี่ เมนูวันนี้ อ่าเนี่ย
แล้วก็ผัด
ก็มีผักอะไรวะนี่ล้างผักอยู่นะครับ
โอ้สั่งคนมาสิ
อ่า
เบิ้งเสือนะจะบอก
เออ
เอาเสือมาตีนไก่
อ่ะ ตอนนี้ก็ต้ม น้ำเดือดแล้วนะ ใส่เลย เออ ต้มตีนไก่ก่อน
เออเสือขยะ อันนี้บอกนะ แกง
ทีนี้
ต้มจับฉ่าย
ต้มจับฉ่ายนะครับ
อันนี้สูตรเรา
นำเครื่องมาผัด นำเครื่องมาผัด อันนี้เป็นไก่เรา
สูตรยายเสือ
เราต้มแล้ว
สูตรยายเสือ สูตรยายเสือ หมูกับอบเนื้อหมูหมัก หมักแล้วหมู
เครื่องหม้อใหญ่พอดีครับพี่
เออส่งวันใหญ่แล้วก็พัดก่อน
เอาผัดก่อน
ต้องผัด ผักผัดอะไรก่อน มันจะเป็นมันจะอร่อย นี่หม้อใหญ่นี่
นี่ก็ผัดผัดเครื่องก่อนนะครับผัดเครื่องก่อน คือไม่เอา
ผัดให้ ฮะ
กระทะที่มันนั้นนะใหญ่ๆนะ
ไม่ได้ มันจะไม่เอาออก ให้มันได้สูตรผัดก่อนจะใส่ ผัด
นี่ใส่เห็ดหอมเห็ดหอมนี่ ใส่น้ำปลา
ให้มันสูตรเถอะดิสูตรประจำเอง
นี่สูตรยายเสิร์ฟนะ
ใส่
แล้วก็
เองคิดรักใส่ อะไรมันอร่อยก็ต้องใส่
จะสั่งนี้ หอย ซีอิ๊วดำมาเจ๊
เออโยสีดำของกู
เอาวะ
จะหลังกู โอ้ยอ๋อเดี๋ยวมันตก
นี่หัวใจสำคัญ
โอเค โอ้ยเห็นพอ
นะ
เจ้าเมื่อตรงนี้เออชดชดชด เจ้าอย่าเสื้อสูง ลงต่ำๆเลยนะ
พอละ
เสื้ออีก เออพอแล้ว นี่มันหอม
ก็เคี่ยวนะครับ แล้วก็ใส่หม้อใหญ่
ผัดให้มันเข้าเครื่อง
เสร็จแล้วครับต้มจับฉ่ายตีนไก่ นี่ครับ ก็มี หมู ก็มีผัก อืมน่ากินมาก ผัก อันนี้ต้องทิ้งไว้คืนหนึ่งมันถึงจะอร่อยนะครับ อีกคืนหนึ่งอร่อยแน่นอน โอเคครับ